คืนนี้ ก่อนเริ่ม ขอให้เราวางใจให้นิ่งลงสักครู่ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกให้ยาว ตั้งจิตในใจว่า ขอครู ขอที่พึ่ง ขอเจ้าที่เจ้าทาง โปรดเปิดทางค่ำคืนนี้ให้เล่า อย่างสุภาพ ให้ฟังอย่างรู้ประมาณ ไม่ล่วงเกินใคร และไม่ลืมชีวิตจริงของตนเอง คืนนี้ ฉันจะเล่าแบบพี่สาวคนหนึ่ง เล่าเรื่องเจ้าที่ที่คนโบราณเรียกว่าเจ้าของทาง เล่าเรื่องกิริยาที่ทำให้ท่านเมตตา และเล่าเคล็ดเล็กๆ ที่พาให้ทางงานและทางเงินเปิดพอเหมาะพอดี ไม่ต้องเชื่อทั้งหมด เชื่อเท่าที่ทำให้ใจดีขึ้น และชีวิตจริงไม่เดือดร้อนก็พอ เริ่มที่หน้าบ้านของเรา หน้าบ้านคือประตูใจของเจ้าที่ ถ้าทางเข้ารกรุงรัง ใจคนก็ร้อน ถ้าทางเข้าดูเรียบสุภาพ ใจก็เย็นลงโดยไม่รู้ตัว ก่อนนอนคืนนี้ ลองกวาดหน้าบ้านสั้นๆ เก็บรองเท้าให้เป็นคู่ ขยับของที่วางขวางให้พ้นทาง แล้วบอกในใจว่า ขอให้พรุ่งนี้เช้าเป็นวันที่ทางเปิด พอเหมาะพอดีกับกำลังของฉัน รุ่งเช้า ให้ทำพิธีน้ำใสง่ายๆ วางแก้วน้ำสะอาดหนึ่งแก้วบนโต๊ะใกล้ประตู ยกมือแตะอกซ้าย บอกกับเจ้าที่และบอกกับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะทำมาหากินด้วยความสุภาพ ซื่อสัตย์และไม่เบียดเบียนใคร ขอให้กาย วาจา ใจ ประสานกันให้เป็นทีมเดียว แล้วจิบน้ำนิดเดียวให้ชุ่มคอ เหลือไว้ในแก้วหนึ่งครึ่งสำหรับขอบคุณตอนหัวค่ำ ก่อนออกจากบ้านให้ขอผ่านอย่างสุภาพในใจ ประโยคสั้นๆใช้ได้เสมอ ข้าพเจ้าขอผ่านทางด้วยความเคารพ ถ้าเคยล่วงเกินด้วยกาย วาจา ใจ ขอขมา วันนี้ขอให้ทางงานและทางเงินเปิดเท่าที่ควรได้ เท่าที่ไม่พาใครเดือดร้อน แล้วก้าวออกจากบ้านด้วยใจที่ช้าลงครึ่งจังหวะ ช้าเพื่อให้เห็นโลกมากขึ้น ระหว่างวัน สังเกตสัญญาณเล็กๆ ที่มักเกิดเมื่อทางเปิด ลมอุ่นพัดมาในเวลาที่ควรนิ่ง เสียงโทรศัพท์จากคนที่เราอยากให้โทรมา แต่ไม่กล้าหวัง ประตูที่ติดขัดมานานแล้วเปิดง่ายกว่าทุกวัน ใบหน้าคนที่เคยเฉย กลับอ่อนลงให้เราได้คุยอย่างราบรื่น เมื่อเห็นสัญญาณเหล่านี้ ให้บอกขอบคุณในใจต่อเจ้าที่และต่อคนตรงหน้า ขอบคุณที่ท่านให้ทาง ขอบคุณที่คนเห็นใจกัน สั้นๆ เท่านี้ก็พอ ถ้าต้องไปสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย ให้หยุดหนึ่งลมหายใจก่อนก้าวเข้า ขยับไหล่ให้เบาลง แล้วพูดในใจว่า ขอครู ขอทาง ขอให้การเจรจาวันนี้เรียบร้อย ฉันจะใช้คำสุภาพ รับผิดชอบในสิ่งที่พูด แล้วเดินเข้าไปด้วยสายตาที่อ่อนลง โลกจะตอบกลับด้วยความอ่อนลงแบบเดียวกันเสมอ วันนี้ฉันมีเคล็ด3ข้อสำหรับงานและเงิน ข้อแรก กติกาของทาง อย่าผ่านด้วยใจที่โกรธ หงุดหงิด หรือคิดจะเอาเปรียบ เพราะเจ้าที่มองที่ใจมากกว่ามือ ถ้าต้องคุยงานสำคัญ ให้หยุดใจนับ1 ถึง 9ช้าๆก่อนเริ่มพูด 1 เพื่อเริ่มต้น 3 เพื่อขอทาง 9 เพื่อความเพียร ข้อที่ 2 คำที่เปิดประตูเงินมี 3 คำ สุภาพ ตรงไปตรงมา รับผิดชอบ ใช้ 3 คำนี้กับทุกการสนทนา จะพบว่าคนอยากร่วมทางกับเราเอง ข้อที่ 3 เมื่อได้สิ่งดี ให้คืนส่วนดี ถ้าได้รับโอกาส ให้ส่งต่อโอกาสเล็กๆ ให้คนข้างหลังอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อวัน ทางเงินจะไหลกลับมาที่บ้านเดิมเสมอ บางครั้ง ทางติด มีเอกสารไม่สำเร็จ มีคำพูดที่ค้างคอ มีประตูที่เปิดไม่ออก ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเร่ง ทำพิธีขอขมาในใจสั้นๆ คืนนี้ข้าพเจ้าขอขมาทุกสิ่งที่อาจล่วงเกิน ทั้งต่อคน ต่อที่ ต่อเวลา ถ้าเผลอแรงคำ เผลอแรงใจ ขอตั้งใจแก้ไขในวันพรุ่งนี้ แล้วเตรียมสามสิ่งง่ายๆ ผ้าขาวสะอาดหนึ่งผืน น้ำใสในแก้วเดิม และหอมใบเล็กกลิ่นอ่อน วางทั้งสามไว้ใกล้ประตู บอกว่า วันนี้ฉันจะใช้คำที่เบาลง มือที่ขยันขึ้น และใจที่ซื่อกว่าเดิม พรุ่งนี้ทางจะเปิดเท่าที่ควรเปิด มีผู้ฟังเล่าว่า เวลาขับรถผ่านศาลาเก่าหน้าโรงสี ไฟถนนมักกะพริบ3ครั้ง ฉันบอกว่าไม่ต้องกลัว ให้หยุดใจนับ10จังหวะแล้วค่อยไป ทำเพื่อตัวเองและทำเพื่อเจ้าที่ เพราะความช้าเพียง10จังหวะ ช่วยให้เราเห็นเด็กที่วิ่งข้ามทาง เห็นจักรยานที่ไร้ไฟท้าย เห็นสุนัขที่นอนนิ่งริมถนน กติกานี้เรียบง่าย แต่ช่วยให้เรากลับบ้านเจอคนที่รออยู่เสมอ เรื่องเงินของบ้าน ถ้าอยากให้ไหลพอดี ให้เริ่มที่ความสะอาดของโต๊ะกินข้าวและทางเดินเข้าออก ลมหายใจของเงิน ชอบทางที่โล่งและคำที่สุภาพ ทางคนในบ้านพูดกันเพราะขึ้น เงินก็อยู่ได้นานขึ้น ให้ตั้งถ้อยคำกลางบ้านหนึ่งประโยคที่ทุกคนพูดได้ ขอบคุณก่อนขอเพิ่ม เช้าใครออกจากบ้านก่อน ให้พูดประโยคนี้ดังพอได้ยินตนเองหนึ่งครั้ง เหมือนวางธูปในใจที่เจ้าที่มองเห็น
เครื่องรางที่ดีที่สุดของบ้านไม่ใช่ของหายาก แต่คือวินัยง่ายๆที่ทำทุกวัน กระเป๋าสตางค์ที่เรียบร้อย มีธนบัตรที่ไม่ยับ มีเหรียญที่ไม่ค้างก้นถุง ประตูที่ปิดเบาๆ บานหน้าต่างที่เปิดรับลมสักครู่ตอนเช้า และคำขอบคุณที่วางบนโต๊ะตอนเย็น เหล่านี้คือของดีที่เจ้าที่เมตตา เพราะมันบอกว่า บ้านนี้รู้จักกาลเทศะ บ้านนี้รู้จักขอบคุณ ในวันที่ใจหนัก ให้ทำพิธีเทน้ำหนักออกจากอก วางแก้วน้ำใสไว้กลางโต๊ะ ยืนเงียบ1 นาที รวบรวมความคิดที่กังวลทั้งหมดบอกลงไปในน้ำแบบพูดดี แล้วพูดว่า เงินที่พอใช้ งานที่พอใจ ขอให้ไหลมาตามแรงขยันและความสุจริตของฉัน จากนั้นยกแก้วแนบหน้าผากสักครู่ วางลง แล้วล้างแก้วด้วยมือของตัวเอง เป็นสัญญาว่าพรุ่งนี้ฉันจะเริ่มต้นด้วยใจที่เบาขึ้น ใครที่ต้องเจอคนยาก เจอคำพูดแข็ง ให้พกถ้อยคำนี้ไว้ในปาก ขอให้พูดเพียงสิ่งที่เป็นธรรม ขอให้รับผิดชอบในสิ่งที่พูด ขอให้คุยกันจนจบด้วยความสุภาพ คำนี้ไม่ได้ทำให้เราแพ้ใคร คำนี้ทำให้เราไม่แพ้ตัวเอง เจ้าทางจะเห็นและอุ้มให้การคุยไหลกว่าที่คิด ถ้าคุณย้ายบ้านทำงานใหม่ หรือเข้าที่ใหม่ในวันแรก ให้เตรียมน้ำหนึ่งแก้ว และผ้าขาวผืนเล็ก ขอทางก่อนเริ่มงานว่า วันนี้ขอให้ฉันทำสิ่งที่ควรทำให้ครบ ขอให้ฉันไม่ทำร้ายใครด้วยความเผลอ ขอให้เงินที่ควรได้มาจากความขยันและความสุจริตของฉัน จากนั้นตลอดวันให้สังเกตสัญญาณเล็กๆ เสียงทักที่อ่อนลง ยิ้มที่เกิดขึ้นโดยไม่ฝืน ประตูที่เปิดง่ายและขึ้นด้วย เหล่านี้คือคำตอบว่าทางกำลังเปิด บางบ้านมีของเก่าที่วนกลับมา เช่น เหรียญปีเดิม รูปถ่ายเก่า หรือผ้าผืนที่เคยผูกต้นไม้ ถ้าของดีเหล่านี้กลับมาหา อย่ารีบแปลเป็นเลข ให้แปลเป็นคำ ขอบคุณคนที่จากไป ขอโทษสิ่งที่ค้างคา เริ่มใหม่สิ่งที่ควรเริ่ม เมื่อใจทำสามคำนี้ เงินและงานจะค่อยๆเข้าที่แบบไม่ต้องฝืน ในระหว่างที่เรามู อย่าลืมกติกาสำคัญที่สุดของเจ้าที่ ไม่มีสิ่งใดเหนือความสุจริต ไม่มีสิ่งใดเหนือความใจดี ไม่มีสิ่งใดเหนือความรับผิดชอบ ถ้าวันนี้ทำสามอย่างนี้ครบ ขอให้สบายใจได้ว่า เจ้าที่จะเมตตาเท่าที่ควรเมตตา และทางงาน ทางเงิน จะเปิดเท่าที่ควรเปิด ก่อนปิดคืนนี้ ฉันอยากให้คุณลองพิธีขอบคุณเจ้าที่แบบสั้น วางแก้วน้ำตอนเช้าที่เหลือไว้ใกล้ประตู ยกมือแตะอก บอกว่า ขอบคุณที่ให้วันนี้ผ่านไปด้วยความสุภาพ ขอบคุณโอกาสเล็กๆ ที่เข้ามา ขอบคุณคำที่นุ่มลงของฉันเอง แล้วจิบเพียงนิดเดียว ให้จิตจำรสของคำขอบคุณ จากนั้นปิดไฟส่วนที่ไม่จำเป็น เปิดไฟใจให้สว่างเท่าที่พอเหมาะ ถ้าพรุ่งนี้คุณมีงานสำคัญ ให้เขียนคำสามคำลงในกระดาษใบเล็ก สุภาพ ตรงไปตรงมา รับผิดชอบ พับเก็บในกระเป๋าไว้ทั้งวัน ทุกครั้งที่เผลอให้ลูบกระดาษเบาๆ เจ้าทางจะเห็นความพยายามของคุณ และใจคุณจะกลับมาอยู่ในที่เดิมเสมอ ฉันอยากฝากถ้อยคำเดินทางไว้หนึ่งประโยค เมื่อผ่านทางเปลี่ยว ให้พูดเบาๆว่า ขอผ่านทางด้วยความเคารพ เมื่อได้กลิ่นดอกไม้มาก่อนลม ให้พูดว่า ขอให้ถึงบ้านโดยปลอดภัย เมื่อได้โอกาสเรื่องงานหรือเรื่องเงิน ให้พูดว่า ขอบคุณ เดี๋ยวฉันจะใช้มันอย่างรู้ประมาณ คำสามประโยคนี้เป็นเครื่องรางของใจ ใช้ได้ทุกวัน ใช้ได้ทุกทาง ถ้าคุณมีเรื่องเล่าว่าเจ้าที่เมตตาในรูปแบบไหน ส่งมาได้สั้นๆ ขึ้นต้นด้วยคำว่าเคส ตามด้วยจังหวัด เล่าให้ฉันฟังหนึ่งย่อหน้าว่าคุณขอทางอย่างไร คุณขอบคุณอย่างไร และชีวิตจริงของคุณดีขึ้นตรงไหน ฉันจะคัดมาเล่าต่อในคืนถัดไป เพื่อให้คนที่กำลังเดินทางในความมืด รู้ว่ามีคนอีกมากกำลังเดินอยู่ข้างๆ คืนนี้ขอให้บ้านของคุณสงบใจ ขอให้เจ้านายของบ้านนี้เมตตา ขอให้ทางงานและทางเงินเปิดเท่าที่ควรเปิด ขอให้คำพูดของคุณนุ่มลง พอที่จะพาตัวเองและคนรอบข้างไปถึงบ้านได้อย่างปลอดภัย แล้วพบกันใหม่ในคืนหน้า เราจะกลับมาเล่าถึงสัญญาณอีกครั้ง ด้วยใจที่อ่อนโยนกว่าเดิมเสมอ